ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครค่ะมีการประชุมคณะใหญ่นะคะที่ติดตามการค้นหา กากแคดเมียมและกากสังกะสีที่สูญหายไปจากต้นทางที่จังหวัดตากนะคะโดยการประชุมเนี่ยค่ะมีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานนะคะมีหลายคณะเข้ามาร่วมกันรวมถึงเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครและ3จังหวัดที่เกี่ยวข้องตอนนี้สรุปได้นะคะว่าตอนนี้กากแคดเมียมที่สูญหายไปภาพรวมติดตามมาหาเจอแล้วเนี่ยค่ะและก็รับทราบกันเป็นข้อมูลแล้วรวมกันกว่า 12,800 ตันนะคะจากคำขออนุญาตที่มีการขอเคลื่อนย้ายกันทั้งหมด 15,000 ตันแต่ว่าขนย้ายออกมาจริงๆเนี่ยก็คือประมาณ 13,000 ตันนะคะโดยจุดที่พบเนี่ยค่ะก็คือเจอกันทั้งในที่จังหวัดสมุทรสาครจังหวัดชลบุรีและล่าสุดค่ะก็คือการพบอยู่ที่เขตบางซื่อกรุงเทพมหานครค่ะ
เข้าใจว่าตัวที่เขาประเมินของสมุทรสาครทั้งหมดผม ตอนนี้มีที่ J&B เนี่ยมี ที่เจอเพิ่มนะครับแล้วก็เดิมมันอยู่ประมาณ 2,000 ไปปลาย 3,000 ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ 6,378 ประมาณนี้ที่อยู่ใน J&B นะครับก็ที่เรียนว่าน่าจะเกิน 4,000 ทั้งหมดที่เห็นนะครับก็อยู่ที่ 6,738 เดิมอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าๆก็เจออีกพอสมควร มีที่ชลบุรีอยู่ที่ 4,392 โดยประมาณครับมีที่ ตรวจพบที่ผมลงพื้นที่เมื่อวันที่ 7 ก็ตรวจพบที่ 1,034 ตันครับเมื่อวานนี้ที่ไปเจอกันที่บอกว่ามีเบาะแสแล้วลงข่าวไปนะครับก็ไปตรวจกันก็พบ 468 ครับแล้วตอนนี้ก็ตัวเลขหยาบๆอยู่ประมาณนี้ อย่างเมื่อเช้าที่เห็นนะครับเอาจริงๆคงไม่ได้ชั่งน้ำหนักเนาะเพราะเราคงไม่ทันก็เดี๋ยวต้องไปชั่งกันดูว่าประมาณไหนอันนี้ก็เป็นการตรวจหยาบๆก็อยู่ที่ประมาณ 12,300 ประมาณนี้ 12,300 ประมาณนี้แล้วก็กำลังไปเจออีกที่หนึ่งก็เป็นหมื่นน่าจะเป็น 12,500 อันนี้นะครับ